สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ วันนี้มาแต่เช้าเลยเพราะว่า เดี๋ยวจะต้องไปทำหลายอย่างแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์หลายวันเนาะแล้ว รู้สึกติดค้างกับทุกคนนะคะ โอเคเดี๋ยวอุ้มจะเริ่มเลยนะคะและใครถ้าไม่ทันไลฟ์ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าไม่ได้นัดล่วงหน้านะก็สามารถดูย้อนหลังได้นะคะทั้งทางแบบ Facebook ส่วนตัวอุ้มแล้วอุ้มจะแชร์ไปในกลุ่มต่างๆแล้วก็จะมีแบบในเพจส่วนตัว เพจของร้านบ้านคุณหนุ่ยนะคะแล้วก็ในช่อง YouTube ของ Phannana Cafe' Master นะคะวันนี้อุ้มก็จะพามาชำแหละ มุกบุกบราวชูก้านะคะที่ ขายดีมากมาย และก็มีลูกค้างองแงมากมายเหมือนกันเมื่อเธอแบบลดปริมาณนะคะซึ่งปกติอะไอตัวมุกบุกบราวชูก้าเนี่ยของติ่งฟงอะนะคะเขาจะมีทั้งหมด3รสชาติแล้วมันเคยเป็นขนาด1กิโลกรัม แต่คราวนี้มันเกิดปัญหาเรื่องของว่าถุงมันบวม อายุการใช้งานหรืออะไรต่างๆของเขาอะไม่ได้ตาม expire ที่หมดอายุนะคะเขาก็เลย หมด ตลาดไปช่วงหนึ่งคือขาดตลาดแบบยาวนานมากนะคะเพื่อไปแก้ไขปัญหาว่าทำยังไงไม่ให้ถุงอะมันบวมเนาะซึ่งเขาก็แก้ปัญหาด้วยการลดขนาดบรรจุนั่นเอง ไม่รู้ว่าแบบเขาไปเปลี่ยนแปลงอะไรจริงๆหรือเปล่าเนี่ยแค่แบบเฮ้ยก็แพ็ค1กิโลมันบวมก็แพ็คลงมาสัก600กรัมก็พออะไรอย่างเงี้ยมั้งไม่รู้ใครนิมิตขึ้นมานะโอเคก็ อุ้มอาจจะมาทำให้ดูนะคะว่าไอ้ตัว600กรัมเนี่ย1ถุงเนี่ยปริมาณน้ำเท่าไหร่ ปริมาณของ เนื้อเท่าไหร่และถ้าจะตักเป็นช้อนขายอ่ะ ต้องขายเท่าไหร่โอเคไหมคะ เดี๋ยว เมื่อกี้ก็คือเชี่ยงคิดออกนะคะว่าตัวเองลืมอะไรทุกคนได้ยินเสียงชัดเนาะสามารถที่จะบอกได้นะคะว่าเสียงชัดเจนไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาตัวช้อนโต๊ะก่อนนะคะจะได้ มาทำให้ดูว่าสามารถตัก ขายเนี่ยจะได้กี่บาทเนาะ จะใช้ช้อนโต๊ะตัวสีน้ำตาลเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ ที่แบบเขาตักกันอะไรเงี้ยหรือว่ามันจะมีตัวตะแกรงที่เป็นแบบสำหรับตักชาไข่มุกอุ้มก็มีนะเดี๋ยวให้ทุกคนเลือกใช้แล้วกันว่าอยากจะใช้แบบไหนแล้วก็ แบบไหนคุ้มค่าที่สุดนะคะ ทำเทียบกันให้เห็นเลย ชำแหละค่ะวันนี้ ว่าเอ้ยเอาไปแล้วแบบมันคุ้มเงินหรือเปล่าคะรวมค่าจัดส่งไปก็ตกถุงละ40กว่าบาท50กว่าบาทแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยซื้อไปจะคุ้มหรือเปล่านะ โอเควันนี้จะมาทำให้ดูนะคะแต่อุ้มจะยกตัวอย่างเป็นตัวบราวน์ชูการ์ที่ขายดีนะคะ โอเค เนี่ยก่อนไลฟ์สดก็ไม่เตรียมตัวแล้วลืมอะไรอีกไหมลืมเครื่องคิดเลข จะได้แบบคำนวณเงินได้ถูกแล้วแบบ ไลฟ์สดอะเนาะเราก็จะไม่ค่อยได้เตรียมตัว <laughs> คิดปุ๊บก็จะทำปั๊บเนี่ยเดี๋ยวนี้นิสัยเป็นคนแบบเนี้ย ไม่ใช่อะไรนะขี้ลืมไง โอเคค่ะมานั่งตั้งสติตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะก็ตาชั่งตัวนี้ก็เป็นตาชั่งดิจิตอลค่ะธรรมดานะ ที่ใครมีอุ้มไอตัวตาชั่งเนี่ย ร้านน้ำร้านอาหารนะควรมีติดร้านไว้นะคะ เราอย่างน้อยก็เอาไว้คำนวณต้นทุนเนาะ ไปสิขา โอเค เขียนข้างหน้าว่า600กรัมนะคะ มาดูว่า ในนี้จริงๆเท่าไหร่ โอเค เครื่องชั่งน้องงอแงอะช่วงเนี้ย เดี๋ยวขออันนี้ก่อนนะคะมันเป็นตาชั่งที่เอาไว้สำหรับแบบดริปกาแฟอะ แล้วมันสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันอะไรเงี้ยนะดูจังหวะในการแบบเรารินน้ำหรืออะไรเงี้ยมัน ได้จังหวะที่ดีไหมอะไรไหมอ่ะโอเคได้ละ หน้ากล่องเอ้ยหน้าซอง600กรัมนะคะ ตาชั่งได้จริงอยู่ที่ 611.8 กรัมนะคะ โอเคคราวนี้แกะถุงค่ะ แกะถุงนะคะ ทักทายคนที่เข้ามาค่ะ แกะถุงชั่งใส่ถ้วยนะคะ หักถุงหักอะไรใดๆออกนะ ฉีกซองเลยอันนี้คืออุ้มแทตัวถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเซตเป็นศูนย์นะชั่งเฉพาะตัวน้ำหนักที่อยู่ใน ชั่งน้ำหนัก ของแท้ๆค่ะไม่ได้รวมตัวภาชนะ กดแทเรียบร้อย อ่ะอันนี้แบบชั่งดูซิเอาออกมาเผื่อหกเผื่ออะไรใดๆ นู่นนี่นั่นค้างอยู่ในซอง ได้อยู่จริงๆเท่าไหร่กันนะ โอเค นี่จ้ะมาดูนะคะ รวม6รวมติดถุงรวมหักถุงออกไปจะอยู่ที่ 597.9 กรัม ตาชั่งสามารถซื้อที่ไหนใช่ไหมคะอย่าซื้อตาชั่งตัวนี้เลยค่ะถ้าไม่ได้ดริปกาแฟหรือว่าทำกาแฟอันนี้นะคะเพราะว่าราคาเฉพาะตาชั่งตัวนี้ก็ 5,000 กว่าบาทซื้อตาชั่งทั่วไปค่ะ Lazada Shopee นะคะราคาไม่แพง หลักร้อยอะไรอย่างเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องชั่งขนาดนี้ถ้าเราไม่ได้ทำกาแฟหรือว่าชั่งชาชั่งอะไรที่แบบมันต้องการความละเอียดมากๆอะค่ะคราวนี้นะคะ ผ้าปูโต๊ะคือยับมากเราจะแยกน้ำและแยกเนื้อออกจากกัน อ่ะ มานี่ค่ะ แต่ชั่งทั่วไปใช้ได้นะคะทุกคน นี่นะคะ แยกใช้ช้อนตัก ตัวนี้ ให้เห็นกันเลย อย่างนี้ดีกว่าเนาะ สลิดน้ำออกให้เยอะๆนะคะ เวลาที่จะใช้น่ะ คนจะบอกว่าให้เทน้ำออกให้หมดใช่ไหมคะ ส่วนตัวอุ้มไม่แนะนำนะ เพราะว่าตัวน้ำเนี่ยเขาจะเอาไว้ช่วยหล่อเลี้ยงตัวเม็ดบุกไม่ให้มันเหี่ยวและยังคงความ รสชาติของเขาได้ดีอยู่อะค่ะเราแกะถุงนะ แล้วก็จะใช้งานก็คือเอาไว้ในตู้เย็นนะคะเก็บรักษาแบบนั้นเอา เก็บรักษาในตู้เย็นได้ค่ะหลังจากใช้งาน หลังจากแกะถุงพูดผิด จะอยู่ได้ประมาณ2 อาทิตย์กำลังดีนะคะ ซึ่ง1ถุงอะ ลดปริมาณมันก็ดีอย่างหนึ่งคือเราขายหมดเร็ว อย่างนี้ดีกว่า จะไปดูกันนะคะว่าน้ำเท่าไหร่เนื้อเท่าไหร่ สลิดน้ำออกมาให้หมดค่ะ ให้เห็นกันชัดๆ คุ้มค่าหรือเปล่าที่ซื้อไปเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาตอบคำถามแบบนี้ปริมาณมันลดลงอ่ะ ไปหมดหรือยัง ยาวไปจ้า คือตัวมุกบุกบราวชูก้ามุกบุกของติ่งฟงมี3รสชาตินะคะจะเป็นรสน้ำตาลรสน้ำผึ้งรสน้ำตาลนี้ที่เป็นสีใสๆอะค่ะรสน้ำผึ้งที่จะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ brown sugar ที่เป็นสีดำถ้าตัวไหนขายดีที่สุดนะจากยอดขายก็คือจะเป็น brown sugar นะคะ เราทำ เมนูได้เยอะนะ เครื่องดื่มไปทำแบบชาไต้หวันเยลลี่ brown sugar อันนี้รู้กันอยู่แล้วนมสดเยลลี่ brown sugar มุกบุกบราวชูก้า หรือบางคนที่ ขี้เกียจต้มไข่มุกถ้าพูดกันตรงๆเพราะว่าไข่มุกเนี่ยบางทีเธอก็แบบ จะงอแงหรือว่าขายไม่ค่อยดีเลยค่ะช่วงนี้แล้วแบบต้องต้มไข่มุกแล้วก็แบบได้ทิ้งทุกวันเลยค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้มุกบุกนะคะในการแก้ปัญหาตัวนั้นนะก็ ไม่ต้องต้มไข่มุกค่ะให้ยุ่งยากอ่ะอันนี้น่าจะหมดละ เราได้ตัวเนื้อเท่าไหร่เอ่ย อันนี้คือไม่เหลือแล้วนะคะอันนี้เหลือแต่ปริมาณน้ำนะคะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ5โอ้ยปากกาดิฉันก็597.8ไหมใช่ไหมที่เป็นช่างรวมเมื่อกี้ คราวนี้เนื้อเหลือ เนื้อได้อยู่ที่369โอ้ยสั่นอ่ะอยู่นิ่งๆก่อน 369.7 โอเค จุด7สัดส่วนของน้ำที่เหลือจะอยู่ที่ จะช่างมาเอ้ยเครื่องคิดเลขมาจ้า เฮ้ยเอาจริงๆมันก็ได้น้ำเยอะเนื้อเยอะอยู่นะ ว่าไป คือจริงๆแล้วอ่ะอุ้มลองเทียบเคยชั่งไอ้ตัว1 กิโลอะนะ แล้วเทียบกับ ตัวเนี้ยมันก็เหมือนถูกลดทอนสัดส่วนมาค่ะ น้ำ 228.1 อ่ะ อันนี้คือเนื้อนะคะ เนื้อเพียวๆ เนื้อของเขา37โอเค 370.4 นี่จ้ะ โอเคโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะที่อันนี้ให้ความจำอุ้มสั้นมากนะ <laughs> น้ำใช่ค่ะตัวเนื้อ370.3อ่ะคงที่ละ 370.3 นี่คือเนื้อคราวนี้มาที่ว่าตักหนึ่ง ได้กี่บาท ตักละกี่บาทดีคะ ตักได้กี่ช้อนคะ หลายคนจะใช้ช้อนนี้ไหมคะ ไม่ค่ะมันเยอะนะคะ อุ้มใช้ช้อนตัวนี้นะ ช้อนละ5 บาทมันจะเป็นช้อนที่ช้อนที่แบบเซเว่นเขาใช้ตักมุกบุกอะ จะเป็นประมาณเนี้ย ถ้าตัวเนี้ย เป็นไข่มุกต้มเองอะน่าจะดีกว่านะ อย่างเงี้ย โหนี้เยอะนะเนี่ย ได้กี่ช้อนมาลองดูแล้วกันสำหรับคนที่ใช้อยู่1ช้อน2ช้อน3ช้อน ขายกี่บาท ใช่ใส่เยอะไปไม่อร่อยถูกต้องพี่เห็นด้วยเรื่องนี้พี่กดบวก4ช้อนได้ไหม4ช้อนอะ มันทำให้เสียรสชาติไปอะค่ะเพราะว่าตัวมุกบุกจริงๆเขาจะมีรสชาติของเขาอยู่แล้วอะนะ แล้วแบบถ้าเราใส่เยอะไปมันทำให้รสชาติมันเสีย4ช้อนแล้วก็อีกนิดนึง ไม่เอาอย่าหาทำ ถ้าใช้4ช้อนอุ้ยหล่นไป1ชิ้นนะคะ เกิดไปก็เกิดขึ้นได้นะคะ นี่ค่ะคราวนี้เรามาใช้ช้อนตัวนี้ค่ะปกติอุ้มตักให้ลูกค้าอุ้มจะใช้ตัวนี้2ช้อน ไปค่ะ1เห็นชัดไหมคะ เอาแบบเรียบๆเลยนะไม่พูนเลยนะ2เนี่ยก็คือสำหรับ1แก้ว1เสิร์ฟ แต่เวลาแบบน้ำมันอยู่ด้วยอ่ะมันก็จะแบบมีรสชาติของมันด้วยนะแล้วมันก็จะลอยประมาณนี้ ใครอยากจะเพิ่มมุกก็ทำเป็นท็อปปิ้ง ขายแบบเพิ่ม10 บาทอะไรเงี้ยนะ นับต่อค่ะ3 4 5 6 7 8 9เรียวมากเลย10 11 12 13 14 15 16 6 17 17ไหม ไปสิลูก17ไม่เต็มเลย17กับอีกนิดนึงอ่ะ อีกนิดนึง17ตักได้17ช้อน โต๊ะสีน้ำตาล ปากกาดิฉันก็ไม่มีหมึกนะจ๊ะดิฉันก็กดแรงๆเอาโอเค17ช้อนกับอีกนิดนึง คราวนี้ สงสัยอีกอันนึง สงสัยอีกอันนึงคืออุ้มบอกว่าเวลาอุ้มตักอ่ะ อุ้มจะไม่เอาน้ำออกใช่ไหม อุ้มจะลองแบบใส่น้ำเข้าไปด้วย เป็นพวกชอบช่างสงสัย เราก็จะเอาน้ำที่เราแยกเธอไว้ไม่แน่สักทีนะคะ เมื่อกี้ทุกคนตามทันใช่ไหมคะ ก็คือชั่งรวมเนี่ยได้อยู่ที่ 597.8 หลังจากฉีกซองออกมาแล้วนะแล้วก็เนื้อเนี่ยชั่งได้อยู่ที่ประมาณจริงๆต้องทำเป็นแบบเฉลี่ยเว้ยชั่ง3รอบอันนี้ตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะเพื่อหาค่าเฉลี่ยนะ คือเรียนวิทยาศาสตร์มานะ เนื้อจะอยู่ที่ประมาณ 369.7 ถึง 370.4 อันนี้คืออยู่ที่ช่วงนี้นะเพราะว่าตาชั่งแบบมันไม่นิ่งอะนะ น้ำจะอยู่ที่ประมาณ228 ถึง 0.4 ลบ 228.1 อุ้ย ต้องเป็น 370.4 ลบ 597.8 ถ้าทำการทดลองจริงๆอ่ะต้องชั่งทั้งหมด3รอบนะเพื่อหาค่าเฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ 22227.4 อ่ะฮะ น้ำนะคะคราวนี้ด้วยความสงสัยเพราะว่าที่อุ้มมันบอกว่าต้องตัก น้ำไปด้วยไม่ต้องเททิ้งไม่ต้องแบบไปแยกเขาให้เขาแบบถูกหล่อเลี้ยงกันไว้อยู่ในนี้ ก็เทรวมกันแล้วนะคะน้ำกับเนื้อนะดูว่าจะ สามารถตักได้กี่ช้อนนะคะช้อนโต๊ะสีน้ำตาลตัวนี้นะคะ อ่ะทุกคนผสมเทให้เข้ากันก่อน อ่ะไปค่ะ 1 2เนี่ยที่ร้านอุ้มจะตักประมาณเนี้ย2ช้อน ต่อ1แก้วต่อ1เสิร์ฟเดี๋ยวไหม3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นี่ยังมีเนื้อเยอะอยู่นะ12 13ไม่ได้ตักเอาแต่น้ำนะ14 14เริ่ม นี่ละ14 14 15ทุกคนนับตามด้วยนะ เป็นคนขี้ลืมนะ16 16ไปจ้ะ16ไปจ้ะ16จ้ะ17 17จ้ะ เริ่มแบบอันนี้ละ 17ไปต่อ พยายามตักน้ำตักเนื้อออกมาให้ได้เยอะๆนะ เท่าไหร่เลยฮึ เท่าไหร่ละฮึ ทุกคนตอบอุ้มด้วย17 10ช้อนนี้17หรือ18 17หรือ18ทุกคนตอบอุ้มด้วย16หรือ17 17หรือ18 17แล้วกันนะ17 17แหละ ไปต่อ ขอโทษ อุ้มเป็นคนขี้ลืม17 18ไหมไปไหม18ไหมมันยังมีเนื้อเหลืออยู่นะอันนี้คือมันยังมีเนื้อเหลืออยู่นะ ยังไม่หมดนะ ด้วยความที่เราแบบตักน้ำเข้าไปด้วยนะ เดี๋ยวขอช้อนไอ้ตัวนี้ช่วย18ขอบคุณค่ะ น่ารัก ช้อนนี้19ถูกไหม ช้อนนี้19โอเค ยังมีเนื้อเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่น่าจะได้จบอยู่ที่เท่าไหร่20ช้อนไหม20ช้อนนะ อันนี้หมดละ เนี่ย เอาจริงๆนะส่วนตัวชอบไลฟ์สดมากกว่าทำคลิปเว้ยหนึ่งคือ ตัดต่อยังไม่เป็น สองคือ มันเรียวดี มันไม่มีการคงการคัดอะไรใดๆอะนะ20ช้อน ปาบถูกต้องไหมคะอุ้มนับถูกต้องใช่ไหมคะ20ช้อนนะนี่คือรวมน้ำนี่ก็จะเหลือน้ำอยู่หน่อย เหลือน้ำอยู่เห็นไหมเห็นไหม ตักให้ดูเทให้ดูก็ได้ นี่น้ำที่เหลือ จะประมาณนี้แต่ไม่มีเนื้อละ หมด หมด เกลี้ยง20ช้อน ได้คุยกันด้วยใช่ใช่ไม่เหงา จริงๆ <laughs> ได้ทั้งหมดตักนะน้ำบวกเนื้อนะคะ20ช้อนโต๊ะสีน้ำตาล สีน้ำตาล ตักเสมอช้อนอะนะเห็นใช่ปะ ทุกคนประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคคราวนี้มาคำนวณ ทุนกันดีกว่า ทุกคนปกติซื้อกันอยู่เท่าไหร่อย่างที่อุ้มขายเนี่ยอุ้มจะขายอยู่ถุงละ36บาท ถุงละ36บาท โอเค36บาท ค่าจัดส่ง เอาที่ทุกคนแบบสั่งกันบ่อยๆนะเอาที่3ถุง แม่เอิ่ม3ถุง 3ถุง36คูณ3จะหยกที่108 บาทค่าจัดส่งอุ้มคิด COD กับโอนตังเนี่ย50 บาทนะ ค่าส่ง50 บาท แปลว่า ไปถึงมือของทุกคนนะคะใน3ถุงนะ ถ้าซื้อเยอะมันก็ลดลงอะนะอยู่ที่158หาร3ตกถุงละ 52.67 มันไปแพงตรงค่าจัดส่งอะ สงสารทุกคนจัง ต้องมาเจอค่าจัดส่งเยอะๆนะ 52.67 นะ ตักได้ทั้งหมดเท่าไหร่20ตักนะรวมน้ำนะไม่ต้องไปแยกนะทุกคน หาร20ตกช้อนละ 2.6335 บาท เห็นไหมไม่เห็นเพราะว่าปากกาไม่มีหมึก <laughs> เดี๋ยวสรุปเขียนใน iPad ก็ได้นี่หว่า เดี๋ยวเขียนใน iPad ให้ ได้ โน้ตใหม่ สิ ต้องบวกโน้ต เราเขียนใน iPad ให้ทุกคนดู ลบไอ้นี่ก่อน คือกำลังงงกับ iPad แป๊บนึงนะคะทุกคน ก็ ตกช้อนละ 2.6 อันนี้คือแบบสั่ง3ถุงนะ ใช่ ขอบคุณมากค่ะ น่ารักมากเลยอะค่ะ คุณสปายแบ็คคลาสสิกชื่อจริงๆ ชื่อว่าอะไรอะสปายแบ็คคลาสสิก2ช้อนโต๊ะรวม 5.24 บาท ใช่ แล้วตักกันละกี่บาทคะหลักกี่บาทกันคะทุกคน ทุกคนขายแบบ2ช้อน10บาทไหม หรือว่าพี่อุ้มคะหนูใจดีค่ะ2ช้อน5บาทค่ะ นั่นแหละค่ะหนูก็ขาดทุน แต่ถ้าหนูรวมในราคาน้ำไว้อยู่แล้วอะต้นทุนของน้ำอะแล้วมาใส่มุกบุกอะ หนูก็จะได้แบบ ไอ้นั่นน่ะเนาะ เขาเรียกว่าไง ก็จะ ได้กำไร คือทุกครั้งก่อนที่จะตั้งราคาไม่ใช่ ว่าแบบจะขายเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ต้องคำนวณต้นทุนต่อแก้วออกมาให้ได้ก่อนนะคะอ่ะ จะเห็นไหม อย่างนี้ไหม ชิปนี่คือชำแหละเลยนะคะ ทุกคนจะได้แบบรู้นะ ถุงละ36บาท ไม่ได้ สงสารอะ ใน production ของตัวเองอะ36 บาท ยังไม่ได้ กล้องมันก็กลับอะเนาะ เดี๋ยวขอเขียนก่อนแล้วกัน36 บาท รวมส่ง3ถุง เท่ากับ158 บาท158 บาท ตกถุงละ1ถุง เท่ากับ 52.67 อันนี้ถ้าใครซื้อแบบตามบ้านตามร้านใกล้ๆอาจจะมีถุงละแบบ40 45อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่นะคะแล้วแต่ สถานที่หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร แล้วแต่ที่คุณไปซื้ออ่ะก็คำนวณประมาณนี้คิดว่าคำนวณ20หารด้วย20อะนะ 52.67 เนาะได้ราคาต่อถุงหารด้วย20จะตกเท่ากับ 2.6335 บาท อ่ะ ต่อช้อนนะคะแล้วถ้า พี่อุ้มคะหนูซื้อยกลังค่ะ ยกลังของอุ้มเนี่ยจะอยู่ที่830นะคะ ต่อลัง1ลังอันนี้คือรวมค่าส่งเรียบร้อยนะคะ หาร20หาร20ก็คือมี20ถุง830หาร20ถุงจะตก41.5 บาท นะคะ 41.5 เท่ากับ 41.5 ตักได้20ช้อน อันนี้แบบเอาตรงๆเต้งๆเลยนะไม่แบบรวมที่แบบฉันลองชิมดูหรืออะไรใดๆนะเอาแบบตรงๆเลยนะคะ จะตก ช้อนละ 2.075 บาทอันนี้คือราคายกลังนะคะ ตก2เท่ากับ 2.07 7ยัง7ยังฮึ75 2.075 อันนี้คือราคายกลังมี20ถุง1ถุงตักได้20ช้อนโต๊ะ จะ ได้ต้นทุนต่อช้อนที่ 2.075 บาท1ช้อนโต๊ะตัวสีน้ำตาลตัวนี้ ถ้ารวมแบบเป็นแบบชาไต้หวันเยลลี่ brown sugar ชาไต้หวันมุกบุก brown sugar อะไรเงี้ยมันหนีกันไม่พ้นอย่างเงี้ยคุณต้องรวม ต้นทุนของเครื่องดื่ม ต้นทุนของแก้วต้นทุนของอะไรทุกอย่างของคุณแล้วก็บวกตัวนี้เข้าไปขายได้กี่บาท โอเคไหมคะ แล้วแต่แหล่งซื้อใช่ <laughs> แต่แหล่งซื้อ ราคาตัวนี้จะขึ้นแล้วแต่แหล่งซื้อนะคะขอบคุณมากๆค่ะ นี่นะคะวันนี้ก็จะมาชำแหละ ไข่มุกบุกติ่งฟงบราวชูก้านะคะรสชาติอื่นๆก็น่าจะคล้ายๆกันนะ โอเคไหมคะทุกคน ชำแหละให้เห็นแล้วนะคะว่าคุ้มค่าหรือเปล่าตักต่อช้อนคุ้มค่าไหม ฉันจะต้องไปขายกี่บาท โอเคเนาะ ถ้ายกลังก็จะถูกลง ขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูที่ช้อนของแต่ละคนด้วยนะคะใช่ ช้อนไซส์ ตัวเนี้ย ของอุ้มอะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่มันจะใหญ่กว่าก็มีนะคะ ทุกคนต้องลองแบบเอาจริงๆน่ะมาถึงอะลองตักดูก็ดีมากนะคะ กับ ของที่ตัวเองมีอยู่แล้วอะ ช้อนแบบบางคนแบบใช้ช้อน ช้อนตวงอีกแบบอะไรเงี้ย ทุกคนลองทำแบบเนี้ยก่อนที่จะตั้งราคาก็ดีค่ะ จะได้แบบเอ้ยตักไปได้กำไรไหมว่าทำไปได้เรื่องอะไรหรือเปล่าว่าคุณเหนื่อยฟรีหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ย ทำก่อน เนาะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับSpy Back Classic แล้วก็ทุกๆคนที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงมีคอนเทนต์อะไรหรือว่าคำถามอะไรก็ เดี๋ยวจะมาทำให้นะคะคลิปต่อไปน่าจะทำมัทฉะ คนถามเข้ามาเยอะมากเลยมัทฉะ จะเปรียบเทียบเลยของแต่ละยี่ห้อว่ารสชาติราคา การทำการปรุงอะไรเงี้ยแชร์สูตรด้วยโอเคนะคะเดี๋ยวติดตามกันค่ะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆค่ะ